โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Zainon_K เช่นเคย โอเค วันนี้อยู่ใน LINE เกมเศรษฐีอีกแล้วนะครับผม ในอีเวนต์ใหม่นะครับผม ว่าและต้องเป็นอีเวนต์ตัวละครใหม่นะครับผม เพราะว่ามิราจนี่ก็ ใกล้จะหมด buff แล้วนะครับผม เป็นตัวละครตัวนี้นะครับผม โอ้หมาเห่าอ้อย ต้องขอโทษด้วยนะครับ เสียงหมาอาจจะเข้านะ ไม่รู้ เห่าอะไร นี่ครับ ตัวใหม่ โจนออฟอาร์ค หรือเปล่า โจนออฟอาร์ค สรุป ชื่อแบบอ่านยังไง อ่านแบบ <laughs> แยกกันเหรอ หรืออ่านแบบโจนออฟอาร์ค มันเป็นชื่อผู้หญิงปะทำไมมันอ่านอย่างนี้ โอเค ช่างมันโจนออฟอาร์คนะครับผม ผมเรียกว่าโจรแล้วกัน โอเค โจร โจร โจรที่จอนอโจรนะ ไม่จอโอรอโจร <laughs> ชื่อแปลกๆนะ โจร โอเคครับ โจรก็มีเอฟเฟกต์จี้ติดตัวนะ เป็นดาบนะผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ เดียวกันกับฉัน ตกพื้นที่เดียวกันนะ คือไม่จำเป็นต้องเป็นแลนด์มาร์คป่ะ โอกาส 50% มาครับ ย้ายไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของฉัน บังคับเดินว่ะ แบบนี้ก็มีนะ บังคับเดินไปแลนด์มาร์คที่แพงที่สุด ก็คือ ตกพื้นที่เดียวกันก็แสดงว่าต้องใช้จี้ดึงป่ะ ถ้าดึงแล้ว โห ถ้าเป็นเมืองธรรมดาเนี่ย ก็ดึงไม่ได้ เออว่ะ combo กับแผนที่เวทมนต์นะผมว่า ถ้าไปใกล้ๆกันเนี่ย สนุกสนานเลยจังหวะนี้ แต่มันโอกาสก็ 50% นะผม น้อยกว่า ฟองสบู่ของมิราจอีก ไม่แน่ใจว่ามันจะติดบ่อยหรือเปล่า แล้วก็ skill นะผมเป็น 75% สลาย นางฟ้านั่นแหละ 75% โอเค คุมเต๋า 83 นะครับผม แล้วก็มีโบนัสโก RP ปกตินะ 25 15 โอเค ผมลืมไหมนี่ ลืมของซามูไรไปดูซามูไรก่อน ซามูไรกี่เปอร์เซ็นต์เลย สลายนางฟ้า 75% เท่ากัน สลายป้องกัน สลายการ์ดป้องกัน สลายป้องกันจากการ์ดนางฟ้าเมื่อตกแลนด์มาร์ค ทำไมมันเขียนยาวซามูไรวะ งงๆ คงจะเหมือนกันปะ หรือถ้าไม่เหมือนกัน ก็ขออภัยด้วยครับ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกันแหละ สลายการ์ดป้องกันจากการ์ดนางฟ้า ก็ถูก โอเค ก็คือมีสลายนางฟ้า แล้วก็มีบังคับ ไปแลนด์มาร์คแพงนะครับผม แล้วก็ถ้าอัพเต็มช่วงนี้นี่จะได้ buff แบบมิราจไปแบบนี้ แล้วก็จะมีจี้ติดตัวเป็นจี้เป็นแปลนนะครับผม เป็นแปลน 33% สร้างแล้ววนนะ ตามประกาศเดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ นี่ มีเอฟเฟกต์พิเศษ 36 50% โอเคนี่ไง แล้วก็มีตัดนางฟ้านะ ไหนนี่ไงอัพเต็มครับเนี่ยอัพ16ได้รับออฟ คุมเต่าทองโบนัสแล้วก็ได้อุปกรณ์เขียนแบบปั๊บไปผล2สัปดาห์ ตามนั้นครับได้ S ได้100เพชรได้ S บวกได้200เพชรนะครับผม วิธีการได้นะผมนี่มาจากนี่นี่ครับ ถ่ายได้ตรงนี้ ได้จี้ธงดาบ A A บวก ไปแลกแล้วก็ A A บวกปั๊บแลกได้ S แล้วก็ได้จี้ดาบ A บวกธง A บวกปั๊บแล้วก็ได้ S แล้วก็ได้ไอ้นี่เจ้าหนังสือผมว่าไอ้นี่หายากสุดแน่เลยการ์ดอัญเชิญเนี่ย เอาไปแลก S บวกนะผม ซึ่งเขาบอกว่าวิธีการได้ได้การจากเปิดแพ็กการ์ดแบบเนี้ย เดี๋ยวดูที่ผมเตรียมก่อนเดี๋ยวผมลองเปิดดูเลยแล้วกัน นะเดี๋ยวผมลองเปิดดูเลย มับ โอเคดาบ A บวกโผล่แล้ว ธง A โผล่แล้ว โอเค ร้านคิตตันไม่มีอะไรใหม่ใช่ไหม ขอดู โอเคนะครับผม ผมไปตรวจสอบใน ร้านแพ็กการ์ดแล้วก็ไม่มีแพ็กการ์ดพิเศษนะ เป็นแพ็กการ์ดธรรมดานั่นแหละงั้นเราเปิดต่อแล้วกัน ผมคงไม่เอาเพชรไปเปิดแพ็กการ์ดหรอกครับแพงมากไม่ไหวเพชรก็ไม่มีครับอย่างที่เห็นร่อยหรอจากอีเวนท์ที่แล้วแล้วเหลือเกิน พวกนี้จะได้ปะลองเปิดด้วยกัน มับ จะได้ปะเนี่ย A บวกไม่แน่ใจว่าได้ไหมนะเดี๋ยวผมไปหาเปิดแพ็คมีปะเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะมีนะแพ็คการ์ดเนี่ย จี้อะไรก็หมดทุกอย่างครับจังหวะนี้ สิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียว โจรจ๋า ผมไม่มีจี้ดึงเนี่ยนะคิดเดี๋ยวถ้าได้โจรมาจะเล่นคู่กับอะไรเนี่ย ลำบากจริงๆอีเวนท์ที่แล้วก็ไม่ได้จี้นะครับ ได้ทุกอย่างยกเว้นจี้อีเวนต์ น้ำตาจะไหล ธง A ธง A มา2ใบแล้วนะ โอเคเราค่อยๆเปิดไป เผื่อเราจะมีโชคดีกับเขาบ้าง รู้สึกว่าเมื่อกี้เห็นว่ารวมฟิกก็ได้นะครับ รวมฟิกก็ได้รวมไอตัว A เป็น A บวกนะครับผม เหมือนมันดักอาทิน่าเลยอะ เนี่ยธงมารัวๆเลย ผมว่าเดี๋ยวจะได้รวมธงละอ้าวที่เต็ม เนี่ยครับเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมี A รวมเป็น A สุ่มเป็น A บวก โอเคเดี๋ยวผมลองไปรวมเลยแล้วกัน หมับเข้าให้ เมื่อกี้เรามีธง2อันใช่ไหมเดี๋ยวเราไป เอาธงมาบวกก่อนโอ้โหทองก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีนะจังหวะนี้ร่อยหรอชีวิต ไม่เหลืออะไรแล้ว ธงโอ้สามอันเลยฮะ โอเคจับ B ยัดจับ A ยัด เต็ม20ยัด โอเค20พอดี ผมบวกไอ้นี่ไว้อยู่นะ ถ้าจำไม่ผิด ผมบวกการ์ดคลาส A ไว้อยู่นี่ไง โอเคมีอยู่แล้ว ธง A บวก ถ้างั้นก็ ขาดนี่ไหม ขาดดาบ A ก็จะได้ โจร S แล้วก็จะขาดเจ้าเนี่ยครับเจ้าตัวอัญเชิญโจรเนี่ยผมว่าหายากชัวร์ๆเลยนะ จากท่าแล้ว ไม่สู้ดีนะ อ้าวโอเคของเพิ่งดีนะครับ มันมาดองอยู่ตรงนี้ GS ไม่สนใจม็อบ เอากดเปิดจี้ทำไม ไม่เป็นไรไหนๆก็เปิดไปแล้ว อ่ะรับไปหน่อยเผื่อมันจะบัง โอเค ไปกันต่อครับ ดาบน่าจะหาไม่ยากนะผมว่าถ้าเดี๋ยวก็คงได้อะไรเปิดไป ปัญหาคือไอ้ใบคัมภีร์ครับไม่รู้จะรวมชาติไหนจะได้ สิ้นเนื้อประดาตัวกันเลยทีเดียว ธงนี้ได้เป็นประจำ เราหาดาบ A นะจ๊ะ เงาไม่ได้ ดาบ A จ้าเดี๋ยวค่อยเปิดแพ็คเดียวแล้วกัน หาแพ็คใหญ่ๆก่อนโอ้เปิดได้ปะเนี่ยก็ได้อยู่ โอ้โหถ้ามีแต่ธงออกอะ ธงนี่ออกรัวๆเลย อย่าบอกว่าดาบก็หายาก นี่ยังจะยากอีกเหรอ โอเคการ์ดเต็มนะครับผมต้องไปบวกธงละ ทองก็ไม่มี จะบ้าตาย ล่าสุดแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่า เอานี่ยัดลงไปด้วย เอานี่เวลแม็กอ่ะ มานี่ มานี่ โอ้300,000 จนกันเลยทีเดียว รวมต่อครับ เอานี่ รวมกับนี่ เอ้ยไม่ใช่ ผิดออกมา รวมกับนี่ ทองหายรัวๆเลย ได้ดาบเอบวกอีกแล้วอ่ะ เปิดต่อดีกว่า อะไรอ่ะ รางวัลสำหรับรางวัลเข้าเกมสำหรับสงครามกิว อ๋อใช่รู้สึกเห็นแวบๆนะ สัญลักษณ์กวางอ๋อใช่นะครับมันมี สงครามกิวด้วย ผมยังไม่ได้อ่านได้แล้ว ได้คลาส S แล้วนะครับผม วัตถุดิบจะหายไปไหม ไม่หายโอเครับได้ มับโอเคได้ S แล้ว ผมว่าแล้วไงว่าไอ้เจ้านั้นต้องหายาก ไอ้เจ้า การ์ดอัญเชิญนะครับที่เป็น A บวกนะ โอ้สิ้นเนื้อประดาตัวจะได้จริงปะเนี่ย ผมว่าต้องไม่ได้แน่เลย S บวกนะ ถ้าจะได้รอบหลังนะครับผมอาจจะต้องไปเล่นนู่นนี่นั่นเอาแต่ตอนนี้เอา S มาก่อน มับโอเค ชื่อขึ้นได้100เพชรนะครับ นี่อะไรเนี่ยเปิดทิ้งไว้ก่อน แพ็กการ์ดก็ไม่ค่อยมีแล้ว เนี่ยครับไม่มีแล้ว แพ็กใหญ่ๆก็หมดแล้วนะ ต้องรวมแล้วล่ะ เดี๋ยวผมรวมอีกสักครั้งแล้วกันทั้งนั้น โอเครับทองรับเทิงเรียบร้อยนี่สงครามกิวนะผม พร้อมหรือยังสำหรับสงครามกิวนี่ครับ เนี่ยครับ ล็อกอินเกมได้รับตัว อะไรคือตัวจี้สงครามกิวนะครับผม มันเหมือนเป็น เล่นทุกวันรับชนะ อ๋อ นี่ไงครับนี่มีมันจะได้การ์ดนี้ด้วยนี่ แพ้ได้แพ็กการ์ด ชนะได้แพ็กการ์ดนี้ สงครามกิวของผมได้เป็น มันจะเป็นว่าจะสุ่มกิวนะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ สุ่มกิวเดี๋ยวหาก่อนเนี่ยครับ ของผมเป็นสัญลักษณ์กวางนะ ไม่มีเอฟเฟกต์นะไม่มีความสามารถใดๆนะ แล้วสงครามกิวเขาเล่นกันตรงไหน โอเคเดี๋ยวนะเราไปนู่นดีกว่ารวมต่อ อีกสักรอบ ตอนนี้ก็เนี่ยถ้าจะได้ S บวกก็ขาดIG เนี่ยครับอัญเชิญ ซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องได้ง่ายแน่ ผมเพิ่งมีดาบอันเดียวเองอะ เดี๋ยวนะ เรามีดาบคือผมอยากรวมดาบมากกว่าไม่รู้อะรวมธงแล้วมันก็ได้อันเดิมซ้ำๆอะอยากจะรวมพวกดาบมากกว่าแต่ดาบก็ดันมีแค่เล่มเดียวอีก เนี่ยดาบมีเล่มเดียวเอง รวมดาบได้เพราะว่าเราไอ้นั่นไปแล้ว เรียบร้อย เรา มีรวมไอ้นั่นแล้วเรามีรวม เราเหลือแต่ A นะครับเราเหลือแต่ A บวกนะ โอเค ขอรวมดาบบ้างแล้วกัน อ่ะน้องหนูน่ารัก รวมกันไป เป็นดาบรวมดาบเป็นดาบ เนี่ยครับเราเหลือแต่ ตัวนี้น่าจะหายากสุดแล้วก็ ธงผมก็ได้เป็น ธงก็มีแล้ว อารมณ์ไปสักครั้งเผื่อ ลงจะดีขึ้นสักนิดนึง อยู่ไหนเอ่ย ดาบ A บวกไม่เอามาทำไม นี่ธง A ยัดการ์ดทิ้งก่อนนะ โอเคมานี่ โอเค เมื่อกี้แจ้งเตือนเด้ง 1.5 เองอะ โอ้ เอานี่ก็ไม่เต็มอีก ทองจะไม่มีแล้วนะเฟ้ย หมดแล้วครับทองสุดท้ายแล้วใบนี้ มับ มับนี่ดีกว่า ก็ยังได้ดาบดาบรัวๆโอเค เดี๋ยวไงไว้ผมไปเล่นหาต่อแล้วกันนะหรือผมได้แพ็กการ์ดมาผมจะไปเปิดรอบหลังนะครับโอเค ไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้แค่ S นะแต่ S บวกนี่ตัวนั้นน่าจะหายากสุดนะครับเนี่ยก็ พวกดาบพวกนี้ก็เอามาแลกกล่องนี้ได้แล้วก็มีอีเวนต์เล่นนะผมเป็นแพ็กการ์ดธรรมดาให้เปิดแล้วก็นี่วัตถุดิบ ทัวริซึมชนะ เล่นในการชนะ B นะโอเค งั้นก็เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม โอเค หวังว่าทุกคนจะได้โจรกันนะครับผมโอเคไปแล้วไว้เจอกันคลิปถัดไปครับบาย โอ้จะได้ไหมเนี่ยโจร S บวก